ทั้งภาคเอกชนนะครับ พี่น้องประชาชนรวมทั้งวันนี้ ก็เป็นวันสำคัญนะครับและเป็นวันที่พวกเรานะครับครั้งแรกที่เรา ที่ที่จะ ทำให้เมืองกาญจนบุรีของเรานั้น ฟื้นตัวเอ๊ะกำลัง ดีๆอยู่นะครับหรือว่าบางเป็นเมืองท่องเที่ยวลำดับ น่าจะเป็นระดับหกแล้วก็ ทำรายได้ก็อยู่ในลำดับที่สิบกว่าประกอบการที่ยังไม่พร้อมจะปิดนะครับแล้วก็มีข้อยกเว้นให้ภาคธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ ก็ได้ให้คำมั่นก็จะทำการปรับปรุงตัวเองนะครับหรือว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้ง ในเรื่องของการท่องเที่ยวมาให้ให้เร็วที่สุดนะครับก็มาสู่การแถลง นะครับพอมาแล้วเนี่ยการที่จะไปแพร่ สู่มีการทำงานที่โอเคนะครับที่ผมจะประเมินประเมินการทำงานเราไม่มีคนที่ ติดเชื้อโควิดนะครับแล้วก็ แต่ตอนนี้ด้วยความว่าที่ว่าจังหวัดเราส้มอยู่นะครับหรือว่าหลายๆจังหวัดที่แถวๆนี้นครในเรื่องของเที่ยวเมืองกาญสบายๆนะครับผมเรียนว่าผมเรียนซะยืดยาวตรงนี้เนี่ยก็คือ ผมเรียนว่าการ
ก็เชิญชวนผู้ประกอบการในเมืองกาญภาคท่องเที่ยวไม่ว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ ก็เพื่อพี่น้องประชาชนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จึงได้นำนโยบาย
พนักงานเอกชนที่ทำงานในจังหวัดกาญจนบุรีขอเพียงแสดงหลักฐานอะไรก็ตามแต่ว่า
นี่ก็คือว่าเป็นมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที นะครับ ก็คือ Hand washing ก็ต้องล้างมือบ่อยๆ นะครับ แล้วก็
นั้นในแต่ละสีนะครับเขาก็มีมาตรการในแต่ละเรื่อง
พร้อมที่จะต้อนรับ ทุกท่านทุกคน มาช่วยกัน สร้างบ้าน กาญจนบุรีของเราสา มาตรการด้านความปลอดภัย และด้านสาธารณสุข